สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะฮะ ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะฮะ ก็เลยอัดเกมนี้ซะเลย ก็แบบ คลิปนี้มันก็แบบเสียงผมยังจัดไม่ค่อยดีนะฮะ ก็ผิดพลาดกันได้ขออภัยด้วยนะครับผม ไปรับชมได้ครับผม ไป เลเฮียนายนี่คือยังไงเนี่ย ทำไมไม่เข้าดิส ภาพมันสวยขึ้นหรือกูคิดไปเองวะ
Hear the call of the forest.
ว่าภาพมันสวยขึ้นแน่ๆเลย
พรุ่งนี้นอนไวได้นะ
นี่แน่ตันไป ตายตายตายอย่างนี้ตายชัวร์อย่างนี้ตายชัวร์ตังไปมั้งเนี่ย
โอ้พร้อมยังพร้อมแล้ว
เฮ้ยพร้อมเสมอมา
ปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มาเสมอโม นี่เอาดิเอาดิเอาดิ ตันตันไปตันไปตันไปสวยสวยสวยมีฮิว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 
มูลาโยโม มูลาโยโม
มีฮิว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 
โอ้โหหอยโห
เฮ้ยทำไมฮิวน้อยนิดขนาดเนี้ย ไม่ฮิวไม่เข้าเลยอ่ะ
มูลาลงไปกลางแล้วมูลาลงไปกลางแล้วตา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 
เฮ้ยมีคนห้าวมีคนห้าวมีคนห้าว นกหนึ่งทีอ้าว
เอาดิเอาดิ
ตายแน่มึงตายแน่มึง
ไปไหนมึงเนี่ย
ไปนะไปแล้วนะผมไปแล้วนะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยกูลาดมาวะ
มุลาดมามุลาดมาเอาเป้าเอาเป้ามีฮิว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 
เอ้ยโอ้ โห
นี่แน่ตันไปหนึ่งทีอะไรอะไรอะไรฮิวแรงกว่าฮิวแรงกว่า
ถอยถอยเลย
เฮ้ยสวยสวยสวยเลยสวยเลยอย่างงี้สวยเลยอย่างงี้สวยเลย
ด้วยคอนไอ้เหี้ย ไปที่มา
มัน warp มัน warp อ้าวยิงนกไม่โดน
เออ
นี่ ฮิวฮิวรู้จักว่าฮิวมันไม่มาวะอ้าวอ้าวมาไหมอ่ะคนเนี้ยมันมาไหมอ่ะ
ดูเลือดมันดิดูเลือดมา
มันมาไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
แล้วคือไม่ได้ด้วยนะอะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
นกแล้วนกโดนนกโดนนกโดน
ด่ามันดิด่ามันดิไอ้โง่ไอ้สัสไอ้โง่โง่โง่ด่ามันด่ามัน
จะตายแล้วกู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 จะตาย
นี่ดูล็อกเว้ย แม่งวิ่งไปนู่นเอาไว้
มาแล้ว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 นกหนึ่งทีอ้าวนกติดคลิป
ปัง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 
นกคลิปหมดเลยเมื่อกี้
เหี้ย
แต่
เลือดระเบิดอาขอบคุณครับ
อะไรของมึงอุลาดอะไรของมึงอะไรของมึงเอามันอันติไปแล้ว
เออ
นี่มั่ว
มันอันติไปแล้วมันอันติว่าไปแล้ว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 เข้ามาใหม่กูเข้ามาทำไม
มั่วมั่ว โอ้ล้วงคนเหรอหนีดิ
กูเข้ามาทำไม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 นกโดนหมดนกโดน10 ล้านตัว นกโดน10 ล้านตัว
ปักปัก อุ้ยแตก โอ้โหแตก
สวยสวยเลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละสวย
มันอะมันอะ
สวยอะไรวะ เฮ้ย <laughs> เข้าไปทำไม <laughs> ออกมาไอ้นิว
ปล่อยนกดิปล่อยนกดิ
นก5 วินก5 วินก 5 วิ
เอาดิเอาดิ
ฮิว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  นกแล้ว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 มันอันติมันตายมันตายสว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 ยอะไรวะได้เฉยเลยอะไรวะยังไม่ทำอะไรเลย
เออ
คือแลกเลือดผิดตัวแล้วก็ไปแลกเลือดกับคนเลือดน้อยว่ะ
สวย
เลือดเท่ากันเลย
อ้าวแล้วกูโดนขังเหรอ เฮ้ยอย่าทำผมอย่าทำผมอย่าทำผมนี่นกหนึ่ง
ตายแล้ว
เอาเว้ยขึ้นไปบนแล้วเว้ย
ต่อได้ยินปะ
เฮ้ย
ได้ยินแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้ากูเฮ้ยกูเฮ้ย
ได้บ้านได้บ้านได้บ้านเอาบ้านเลยเอาบ้านเลยเอาบ้านเลยบ้านเลย
ตกหมดแล้ว
ล่างกดวาร์ปล่างกดวาร์ป
กดก่อนแล้วกดก่อนแล้วมีฮิวมีฮิวฮิวแล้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 ว
อุ้ยเหี้ยฝันไม่โดน
เอานกติดคลิป
มูหลาดได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ย
ดันล่างต่อ
คือมูหลาดมัน carry ไม่ได้อะเอา
โอ้ย
carry ไม่ได้อะเฉยเลย
เราป้อมให้แล้วเพื่อน
เฮ้ยเอาไปเอาป้อมกลางอะไรเนี่ยเอามังกรไหมวะ
เอาไปแล้วไอ้
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ยึดตีป้อมแตกแล้วไม่เป็นไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยกู skill ไม่ติด
เอา
โอ้ย
อะไรวะ อะไรเลียฮีเลียฮี เลียฮีคุง
อยู่อย่างเหี้ยเลย
ชื่ออะไรวะเนี่ย
เหี้ยน้องกูแม่งเปลี่ยนเฉยเลยยันแม่
เลียฮีคุง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยไม่เอาเหรอว่าได้นะเว้ย ว่าได้นะเว้ยจริง
เอา มันห้ามันเกิดหมดแล้ว ตอน นี้
กำลังไปกลาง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 
โอ้ย
Guide me.
กำลังไปกลางกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
โอ้ฟิกว่ะฟิกเอากูว่ะฟิกเอากูว่ะฟิกเอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้มึงไม่ตายหรอกมึงไม่ตายหรอกแข็งใจเพื่อนเออแข็งใจไว้เพื่อน
กูว่ะฟิกเอากู ตายกันเหี้ยแล้ว
แข็งใจไว้แข็งใจไว้สวยสวยอย่างนั้นแหละเพื่อนอย่างนั้นแหละตายแล้ว
เอาไปดิเอาไปดิ ถอยถอย
นกโดนล้านตัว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 สวย
สวยสวย
มีคลิปมีคลิปเข้าได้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 
แม่งมันอยู่นิ่งแบบรอความตายอ่ะนั่นแหละ
เอาว่ะเอาว่ะสลิมกู
4 7 วิ4 7วิ4 7วิ
ไปอย่างไกล
5วิ4วิ9วิ
กูกดไลค์แล้วมันเพิ่มมันคือปั๊มไลค์เหรอวะเนี่ย
เออปั๊มไลท์ของเฟซบุ๊ก
สวย
ไปดิไปดิไปดิ
เออเอาดิเอาดิเอาดิเออเอาดิ
ไปดิไปดิ โอ้โหอะไรวะ ได้มาตัวเดียว
โดนนกไปโดนนกไปสวย เฮ้ยนี่มันแผนยังเป็นระบบแผนคืออะไรนะ เราได้วางไว้วะ
ถูกต้องหมด
เอา
เอ้ย เฉยเลยได้เฉยเลย
อะไรวะอยู่เข้ามาเร็วเร็ว
อยู่เข้ามานัว
บังอาจมาก
จะรับอีก
นี่นกหนึ่งทีไม่โดน
ปั๊มไลท์กันเหรอไอ้พวกเวร
เอออยู่แล้วแน่นอน
มันก็ตกกู
เอาเลยเอาเลยเนี่ยมูลาดห้าวเนี่ยมูลาดห้าวเนี่ยตีกูตีกูไม่ตายกูไม่ตายกูแข็งพอกูแข็งพอกูแข็งพอ
โอ้ยเหี้ย
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
เออกดเกาะไงเป็นไงโรมมิ่งระดับประเทศ
กำลังไป
เฮ้ยกูตายแน่ก๊อตก๊อตก๊อตกูยังไม่ตายตัวก๊อตก๊อตกูตายได้เลยก๊อต
โอ้ โอ้โอ้
ก๊อต
บายบาย
ก๊อตมึงพากูมาตายอ่ะเพื่อน
ก็มึงบอกเอาเลยเอาเลยกลัวเลยเอาแม่งเลย
ไม่ไม่ไม่มึงผิดมึงผิด
เว้ย ตัวบอกถึงเข้าแล้วนี่
อะไรวะ ทำไมเพื่อนไม่ตามอ่ะ
ขอโทษ
อีกมาเอาไปซ้ายไปไหน เล่นกลางก็ได้นะเล่น
โอ้ยแล้วทำไมกูโดนอีกแล้วไอ้เย็ดแม่นี่เอาแต่กู
กดไลค์ให้แล้ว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 ทุกคนกดไลค์ให้แล้ว
เก่งไปไหมเนี่ย
มาดิโอเมนเอาดิเอาดิกลัวล่ะคิมกลัวล่ะคิมกลัวล่ะคิมกลัวล่ะ
โอ้กระตุกจัดกระตุกจัดกระตุกจัด
คิมกลัวล่ะคิมกลัวล่ะคิมกลัวล่ะเนี่ยหลินกูยิงเพลินเลย กดเกาะแล้วเป็นไงไม่ทัน
ฮะ มาช้า
เล่นเอากลางได้ป่ะเอากลางก็ปล่อยบนปล่อยบนเอากลางก็ได้เอากลาง
กูมั่นใจ เนี่ยบนได้กลางก็ได้ด้วยนี่กดไลค์ให้ด้วยไงไง
หนีไป ตัวละ
แจ่มแจ๋วแจ่ม
อุ้ย
เฮ้ย
แจ๋ว
แตก อุ้ยเก็บแตก
แทงป้อมอยู่กูแทงป้อมอยู่กูแทงทำไมเนี่ย
ไอ้ตาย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 
อยู่
สวย
ปล่อยนกปล่อยกาทำบุญบ้างนะครับ
อ้าวมังกรปล่อยบนอ่ะอ้าวเดี๋ยวตีมังกรตอนไหนอ่ะ
ตีตั้งนานนะ
ใช่เหรอกดมันติดทำไมอ่ะ <laughs> กูลนไปหมดแล้วเนี่ย
นี่มันมีใครอ่ะ
สวยสวยมันเอามึงไม่ได้หรอกมันเอามึงไม่ได้หรอกเพื่อนเอามึงไม่ได้หรอก
เอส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 
กูไม่มีก่อนนะไม่มีก่อน15 วิก่อน15 วิก่อนเอา
กำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเฮ้ย กูมีฮิวแล้วกูมีฮิวกูมีฮิวกลับมาฮิว
ตกใจกูเลย
อยากได้กูก็มา
สวย
อยากได้
มีเกาะมีเกาะมีเกาะสวย
แล้วมึงจะผมเราจากวงนี้เหรอ
ต่อได้เนี่ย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 ต่อได้ไงวะ
เราไม่ใช่
กลาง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 ที่เข้า
หลัดมาหลัดมาเอาลูกกูเต็มร่วม เลือดกูเต็ม
เฮ้ยกูนอนแล้วเพื่อน
เอานี่นัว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 สวย
ไม่นอนก่อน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 
นอนอีกแล้วมึงนอนอีกแล้วมึงนอนอีกแล้วเหรอ
มาแล้วตื่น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 แล้วโอ๊ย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 นอน
<laughs> นอนเดี๋ยวมึงได้นอน เอ้าแล้วไอ้นี่เขาอะไรวะน่ะ
พี่นอนนอน
ไอ้โบมาดู
กดไลค์แล้ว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 
จับจ้วงแทงจับจ้วงแทงจับจ้วงแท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 ง
นกแล้วนกแล้วนกแล้วโดนปะวะ กูแทงอยู่กูแทงป้อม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 อยู่ แทงป้อมอยู่กูแทงป้อมอยู่กดไลค์แล้วกดไลค์แล้ว
เอาหมดตีคลิป
สวยสวยสวยจบจบเฮ้ยจบเฉยเลย เฮ้ยโรมมิ่ง MVP ชัวร์เลยว่ะ คอยดูนะ 1,000,000%อะ
ไม่ ไม่มีทาง
Victory คอยดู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  แน่นอนอ่ะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
คอยดู สุดยอด support ว่ะอ้าว เห็นไหมกูบอกแล้วกูได้
แย่จัง ว่าอย่าจัง
ว้า จบละ จบละงี้